สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องบกน5 Channel นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณทางเข้านะครับ ตัวปราสาทนครหลวงนะครับ ก็ พาเพื่อนๆเดินเข้าชมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะครับของวัดนะครับ ก็อยู่ไป ทางโน้นนะครับทิศตะวันตกนะครับด้านโน้น ส่วนด้านหน้าทางเข้านี่ก็ถ้าปกตินะครับ ถ้าไม่มีโควิดนะครับ ก็ <coughs> จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มา ขายของนะครับ ขายสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือประวัตินะครับ ประวัติของ ปราสาทนครหลวงนะครับ ว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ตัวหนังสือก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็จะไล่เรียงครับ ไม่หน้าจอผมไม่เห็นนะครับเพื่อนๆก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเน้นถ่ายประวัตินะครับ บน ป้ายให้อ่านเองนะครับ ว่าอ่านก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็จะพาเข้าไปด้านในนะครับจะมี ซุ้มนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่มีโควิดก็จะมี นี่นะครับร้านค้าต่างๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมี กาแฟนะครับ ครับผม อ้อยครับ จะมีแม่ค้านะครับค้าขายอยู่ตรง ทางเข้านะครับ ทางเดินนะครับ ทั้งสองฟากนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานะครับ ถึงบริเวณหน้าปราสาทนะครับ นครหลวงแล้วนะครับ ก็มี เนี่ยครับ ความสวยงามนะครับ แบบโบราณนะครับ โดยรวมก็จะมีเป็น ใช้ อิฐนะครับอิฐแดงนะครับ นี่นะครับ มาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ส่วน วันนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนๆที่ ปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ เที่ยวชมนะ ปราสาทก็ จะดูนะครับ สวยงามนะครับ สมัยก่อนน่าจะเป็นการ สร้างด้วยฝีมือล้วนๆนะครับ ไม่มีเครื่องจักรกลอะไรนะครับ ชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนๆ เก่าแก่มากนะครับ อายุก็น่าจะ เท่ากับ เมืองอยุธยานะครับ อันนี้ก็กำลังจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่เลยครับ เนี่ยครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เที่ยวชมนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ มีไม่กี่คนนะครับ สูงขึ้นนิดหน่อย แดดร้อนมากเลยครับเพื่อนๆพอดีไม่ได้เอาร่มลงมาด้วยครับ ถ่ายคลิปก็เครื่องร้อนมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณครับ